สวัสดีเดือนแรกนะครับของครึ่งปีหลังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพี่น้อง ผมดลคนละเรื่องรายงานตัวนะชีวิตต้องดำเนินต่อไปให้ความทุกข์ใจกลืนกินเวลาหามีประโยชน์ไม่ ขออานิสงส์แห่งกุศลบุญทานที่ทุกท่านเคยสร้างมาบังเกิดปาฏิหาริย์ดลบันดาลทุกสิ่งให้สำลิด ผลตามคำอธิษฐานตามคำบนบานเป็นไปดั่งใจหมายในการดำเนินชีวิตนับจากนาทีนี้ไปฮะ ให้พระพุทธคุ้มครองและพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านเสมอครับ วันนี้วันที่วันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาอัปเดตแนวโน้มฝนในเดือนกรกฎาคมตามที่เคยสัญญายกมือฉายไฟกันไว้นะครับพี่น้อง ว่าฝนจะทิ้งช่วงไหมหรือจะกลับใจเทน้ำใส่ประเทศไทยของเราฮะและรวมถึงคาดหมายอากาศประจำวันใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าในวันนี้นะครับ หนึ่ง และก็พรุ่งนี้นะฮะ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยครับ ในขณะที่ผลพยากรณ์ล่าสุดของ ไอ อาร์ ไอ หรือสถาบันวิจัยภูมิอากาศนานาชาติแห่งมหาวิทยาลัยโคลัมเบียของประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ให้คำความเห็นไว้ว่า ในเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานบนและภาคใต้ประเทศไทยจะมีปริมาณฝนเฉลี่ยมากกว่าค่าปกตินะฮะไม่มีระยะของฝนทิ้งช่วงนะฮะเรา จากนั้นเรามาดูโมเดลพยากรณ์ล่วงหน้าของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะฮะหรือค่ายยุโรปกันเลยครับ ซึ่งผมขอย้ำกับพี่น้องไว้ก่อนนะครับว่า ส่องโมเดลล่วงหน้าเนี่ยเกินหนึ่งสัปดาห์ขึ้นไปเอาไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ไม่ต้องเชื่อหมดจะเชื่อครึ่งเดียวก็พอเพราะอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ใช้ดูทรงของอากาศเฉพาะการวางแผนตระเตรียมได้ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ จากโมเดลจะเห็นว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ ลักษณะทั่วไปปริมาณการกระจายของฝนยังคงมีต่อเนื่องจากนั้นหลังวันที่สี่เป็นต้นไปโดย นะฮะในโมเดลนั้นให้มีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศไทยฮะทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เป็นส่วนใหญ่กับมีฝนตกหนักบางแห่งในบางวันนะฮะภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่มีฝนหนักบางแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ห้าสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีฝนหนักบางแห่ง ภาคกลางฮะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีฝนหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่กับมีฝนหนักถึงหนักมากในบางแห่งฮะทะเลมีคลื่นสูงถึงสามเมตรนะฮะ ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีฝนหนักบางแห่งรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะฮะ ประมาณครึ่งเดือนแรกนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีฝนหนักบางแห่งนะ ไฮไลท์ของโมเดลนี้อยู่ที่นี้ครับไฮไลท์คาดหมายปริมาณฝน ล่วงหน้าแต่ละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะฮะมาอยู่ที่วันไหนครับพี่น้องมาดูกันวันที่ เก้า วันที่ สิบ และวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ คือให้เริ่มมีฝนปานกลางถึงหนักโดยทั่วไปในวันที่ เก้า จะเห็นว่า พี่น้องเห็นอะไรไหมครับวงกลมไว้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะ ลอยมาป้วนเปี้ยนฮะทางตอนบนของประเทศไทยฮะมีทิศทางเคลื่อนขนานไปทางทิศตะวันตก ทำให้ในวันที่ สิบ กรกฎาคมนะฮะ เริ่มมีฝนหนักในภาคอีสานและภาคใต้ด้านรับลมมรสุม ก็เนื่องจากการพัดสอบของลมมรสุมตะวันออกเฉียงตะวันตกเฉียงใต้วิ่งเข้าหาหย่อมแอลลูกนี้นี่เองครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับและในวันที่ สิบเอ็ด นะฮะก็จะทำให้ฝน ตกได้ทั่วประเทศครับปานกลางถึงหนักเลยนะครับทั่วประเทศไทยตามภาพที่ปรากฏฮะเห็นไหมครับและผมก็จะพาพี่น้องไปส่องอีกโมเดลครับจากสำนักอเมริกาหรือเรียกสั้นๆว่า จี เอฟ เอส ซึ่งพยากรณ์คู่ขนานกับ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะฮะมาช้านานเห็นแบบจำลองพยากรณ์ในครึ่งเดือนแรกของกรกฎาคมแล้ว ค่อนข้างอึ้งเลยทีเดียวแล้วครับพี่น้องเห็นไหมครับให้มีพายุหมุนเขตร้อนถึงสามลูกเลยอะไรจะปานนั้นฮะแม้ว่าหลายปีที่ผ่านมาค่าย จี เอฟ เอส นี้ นะผมดูโมเดลมาหลายปีจะมี over action อยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการเกิดพายุหมุนนะโดยชอบให้มีการเกิดพายุก่อนพรรคพวกเขาตลอดฮะแต่ผมสังเกตว่าตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มานี่เองนะฮะโมเดลมีความเป็นไปได้สูงอย่างยิ่งเลยถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดพายุไซโคลนทางด้านตะวันตกของประเทศไทยหรือพายุในทะเลจีนใต้ก็ตามฮะพอค่ายนี้ให้เกิดขึ้นอีกไม่กี่วันต่อมานะครับค่ายทางยุโรปหรือ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ก็ให้เกิดตามหลังตลอด แต่ความกดศูนย์กลางของพายุความแรงนะอาจจะแตกต่างกันโดยทางอเมริกาจะให้ค่าที่มากกว่าปกติแรงกว่าทางฝั่งยุโรปเสมอนั่นก็คือการ over action ของโมเดลค่ายนี้นี่เองครับโดยครั้งนี้นะครับโมเดล จี เอฟ เอส ให้ฝนเริ่มตกฮะ ให้ฝนเริ่มตกชุกหนาแน่นฮะตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ และก็ให้มีการ อะไรครับพี่น้อง ก่อตัวของพายุถึงสามลูกเลยทีเดียวดังนี้นะครับพี่น้องดูนะครับลูกที่หนึ่งให้ในระดับ ดีเปรสชั่น นะฮะความแรงถึงโซนร้อนนะฮะช่วงวันที่ห้าถึงวันที่แปดกรกฎาคมนะครับขึ้นฝั่งจีนตอนใต้ฮะโดยก่อร่างสร้างตัวพัฒนามาจากมหาสมุทรแปซิฟิกฮะ แล้วก็เคลื่อนเข้าด้านบนของเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์นะครับจากนั้นลงทะเลจีนใต้วิ่งเข้าไปแถวแถวเกาะฮ่องกงนะฮะใกล้ๆกับเกาะไหหลำนั่นเองฮะสำหรับลูกที่สองนะฮะให้ความแรงระดับนะฮะก่อตัวให้ความแรงพัฒนาตัวเป็นโซนร้อนหรือไต้ฝุ่นเลยทีเดียวช่วงวันที่แปดถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมนะครับ โดยโดยนะครับพายุลูกนี้ก่อตัวในทะเลจีนใต้เลยนะครับ จากนั้นมีทิศทางเคลื่อนทางตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะช้าๆพัดเข้าหาฝั่งชายฝั่งเวียดนามฮะเข้าอิสลาว ตอนบนนะครับประเทศลาวตอนบนและอีสานตอนบนรวมถึงด้านตะวันออกของภาคเหนือประเทศไทยฮะในวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมช่วงนี้ฮะซึ่งอันนี้ช่วงเวลาฮะจะไปอะไรครับไปสอดคล้องกับไฮไลท์โมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ซึ่งเป็นหย่อม L กำลังที่ผมได้เล่ามาข้างต้นนั่นเองครับ ลูกที่สามนะฮะให้พัฒนาตัวความแรงในระดับ แค่หย่อม L นะหย่อมความกดอากาศต่ำไปจนถึง ดีเปรสชั่น นะฮะเกิดในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคมในทะเลจีนใต้ก็ต้องมาลุ้นทิศทางกันต่อไปครับสำหรับลูกนี้จะเป็นอย่างไรทั้งสามลูกนี้ที่เอามาเล่าเพราะว่าเขาวิ่งบนทะเลจีนใต้นะฮะจึงมีผลกระทบกับประเทศไทยตามที่ผมเคยเสนอคลิปแนวเคลื่อนของพายุที่มีอิทธิพลต่อประเทศไทยนะเดี๋ยวจะมีพี่น้องบางท่านนะเข้ามาอีกว่าบางลูกไม่เข้าไทยจะเอามาเล่าเพื่ออะไรประมาณนั้นนะคนไม่ชอบนี่ก็แซะได้ทุกนาทีเหมือนกันนะครับดังนั้นแนวโน้มฝนช่วงครึ่งแรกของเดือนกรกฎาคมนี้ทิ้งช่วงหรือไม่สุดแต่ใจพี่น้องจะตัดสินครับสำหรับปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยไม่น่าจะพูดถึงเพราะ ถ้าเป็นปกติของฤดูมรสุมทั่วไปประเทศไทยก็จะมีฝนตลอดอยู่แล้วครับเนื่องจากทิศทางของร่องมรสุมต่างๆเริ่มขยับลงมาด้านล่างนะฮะโดยจะเริ่มพาดกับภาคทางภาคเหนือตอนบนก่อนเขาย้ำถ้าเหตุการณ์ปกตินะครับ พูดถึงถ้าเหตุการณ์ปกติปลายเดือนนี้ก็คงจะเป็นมีฝนปกติได้ตลอดนะครับกลับมาดูการคาดหมายปริมาณฝนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ แปดโมงเช้าวันนี้หนึ่งกรกฎาคมถึง แปดโมงเช้าวันพรุ่งนี้สองกรกฎาคมนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตงดไม่พูดลักษณะทั่วไปของอากาศนะครับเนื่องจากเสียเสียเวลาทำมาหากินพี่น้องมามากแล้วครับโดยภาคเหนือนะครับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละห้าสิบของพื้นที่ฮะมีฝนปานกลางขึ้นไปส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดน่านนะครับพะเยาจังหวัดตากพิษณุโลกจังหวัดพิจิตร และก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่มีฝนปานกลางขึ้นไปบริเวณจังหวัด หนองคายนะครับบึงกาฬนครพนมที่เดิมๆนะครับเนื่องจากเป็นการเกิดความหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณลาวนะครับ ภาคกลางนะครับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดอุทัยธานีและพื้นที่ลุ่มภาคกลางนะได้แก่ลพบุรีสระบุรี อ่างทองพระนครศรีอยุธยานะครับ ปทุมธานีสุพรรณบุรีนครปฐมนะตามที่ผมวงกลมไว้ฮะ สำหรับภาคตะวันออกนะฮะจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่มีฝนหนัก บางแห่งนะ ขึ้นไปนะบริเวณจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับ ภาคใต้นะฮะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนปานกลางขึ้นไปได้นะส่วนมากบริเวณตะวันตกด้านตะวันตกของภาคและด้านล่างของภาคนะครับบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ชุมพรสงขลาปัตตานียะลา และนราธิวาส สวัสดีครับ